พี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง อ่าภารกิจนะครับของผู้ใหญ่บ้าน ในช่วงอุดมสมบูรณ์ครับหรือว่าช่วงฤดูสิเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้นะครับ อ่าตื่นเช้าขึ้นเปลี่ยนชุด อ่าแต่งตนแต่งตัว นะครับพี่น้องเฮาเดี๋ยว สิพยายามใส่ครับพี่น้อง อันดับแรกก็คือพยายามใส่ก่อนนะครับอ่าใส่ใส่ไปหลายหอมเนาะ ปูปลาหน้าเมียวบ่อึดอยู่กินนะพี่น้องโดยโดยเฉพาะช่วงนี้กับปูเนาะ กับปูเนาะพี่น้องเนาะนะครับหาอยู่หากินมื้ออื่นบ่อยากบ่ค่อยได้ใส่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้อง อันนี้ภารกิจของผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทุกมื้อต้องเฮ็ดเด้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นยามมีความสุขเด้ อ่าก่อนสิ ลงทงนี่มอเตอร์ไซค์เนาะเดี๋ยว เสือแขนยาวครับพี่น้องเสือแขนยาว ครับ ไปพี่น้องพยายามใส่กันครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ อ่า ชาวไร่ชาวนาเฮานะครับผู้ละคนก็จังซี่มีแต่หญ้านะครับ บ่บ่ได้ก็มีนะครับ อ่ามันบ่นะครับ เฮ็ดถือจังว่าก็คือเฮ็ดง่ายๆพี่น้องเฮ็ดนาก็ได้เนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาไปเบิ่ง นี่ อันนี้เขาเตี้ยเพิ่นครับพี่น้องเขาเตี้ยเพิ่น เดือนสิบเอ็ดหัวลมตองเดือนสิบสองหัวลมเตาเดี๋ยวมึงยอดบักเผามาลำพอนย้อนใส่ลมมันว่าเนาะ ม้วนข้าวเหนียวพ่วมสีกลมข้าวเจ้าดอสีตอแกนกแดดแดดแดดสีบินขึ้นหุ่มใส่ห่วง นกแกนแว่นบินขึ้นโกกห้องหาสู่อยู่หัวให้ไปหน้าเทิงม้วนซิ่วปูป่าสีผ้ากันดอกลงตอน แก่ให้หน้าน้ำพ่วมก่อนอ่อนซ้อนซิ่วอยู่เป็นหมู่ พวกกระปูคดขี้ตมหาหมองสิเฮ็ดฮู้ ข่อยมาคิดน้ำสู่ผู้ไปเที่ยวทางไทยแต่น้อจักสิอยู่จังใดในฤดูกาลนี้ ให้เจ้าขึ้นมาถอนขึ้นถอนสู่บ้านเก่าผู้ใหญ่บ้านประกาศเว้ามวนผู้เฒ่าสิพาเอาบุญกฐิน เสียงบังผู้ดังทางคุณเจ้าได้ยินแน่บ่ไปอยู่โดนหยังกระดอเลี้ยวตอนดอกตาวคืนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ลงทงลงทายอย่าลืมลงเท้าบูทนะพี่น้องนี่เหมือนมันออกห่วงดีดีนะพี่น้องเด้อนี่ ออกห่วงดีออกทุกต้นทุกลำเลยนะครับ นี่ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะพี่น้องเนาะข้าวดอเนาะข้าวเจ้าดอหรือว่าข้าวเจ้าสิบห้านะ มะลินะครับพี่น้อง ก็ออนซ่อนลูกเมียอยู่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ก็สิว่าจังซั่นบ่เป็นหยังเด้ อ่าแต่งมาแต่เป็นเป็นสาวอยู่ปูงามๆต่อออยู่นี่เนาะครับ อ่าด้วยความฮักกันอีหลีเด้แต่งมา เจ็ดพันเก้าสิบเก้า เนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดพันเก้าสิบเก้า นะครับ จากบืนบกบืนบากจาก ทุกข์ยากปากหมองจักอดออมประหยัด จักกู้หนี้ยืมสินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เงินเข้าอยู่นำได้อยู่ดอกนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ อ่าเพื่อสร้างอนาคตเด้ นะครับเพื่อสร้างอนาคตนะครับ ก็ให้รางวัลเขาอยู่ดอกพี่น้องเบิดนี้เบิดสินนี่ก็สิ อ่าให้ปีละเป็นแสนหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่า เมื่อเป็นลูกเป็นเมียก็เข้าใจโลดเนาะ ฮักเดียวใจเดียวไว้ นี่พี่น้องนี่เฮามาหาหอดไส้หลังแรกแล้วเด้ นี่ ใส่หลังแรกแล้วนะครับผู้ใหญ่บ้านนี่ก็ต้องมาแตะเช้าเนาะพี่น้องเนาะมายามหยังกันมาแตะเช้าเนาะ ใส่เนาะใส่ใส่ อย่างเนี่ยหนาเลย นะครับ ปกไว้เนาะ ปุ๊บโอ้กล่องพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้คันบ่มายาม บ่มายามสามมือปลากับตายได้พี่น้องเพราะว่าปกดีเนาะปกดีผู้ทุกคนใส่นี่ใส่เปื่อยเนาะ ว่าแต่อยู่ในน้ำน้ำยังมันตื่นๆเวลาแดดออกปลาตายเบิดนะครับคันคันบ่ได้มายามเนาะ นี่อันนี้คือ ปกไว้อย่างดีแบบนี้บ่ตายครับมันมันมันเย็นตัวแดดบ่ถึก น้ำตัวเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิยามเบิ่งว่ามันสิถือบ่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ส่งเป็นชิ้นหนักๆกันเลยยานมันเต้นออกพี่น้องก็อยู่หมองไกลน้ำเอาขึ้นมาเทถึง โอ้กระปูพี่น้องมันออกยากเนาะมันกอดีเนาะ <laughs> ขากระปูกอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้มันมันมันเด้อ โอเคออกไปแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งไปที่นี่ นี่เดี๋ยวป่าย่ามป่าย่ามเดือนเดือนสิบเอ็ดนะพี่น้องเนาะ ป่าย่ามเดือนสิบเอ็ดเนาะ นะครับ มันก็จะมีโอ้ยแกงบ่เนาะกล่องไปที่นี่ เอ่อพี่น้องปลา รส นะครับปลารส ปลาสลิดปลาคอปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ก็คือได้การแล้วครับสำหรับเสาร์นี้เนาะสำหรับหลังนี้เนาะครับพี่น้องเดี๋ยว มาใส่ไส้กลับขึ้นไว้ครับพี่น้องครับ
หักปากมันหัก
หลังจากยามไส้มาแล้วกลับมาเป็นจังซี่ละพี่น้องนี่ นะครับ เล็กอย่างเจ้าบ่มีติ มันเป็นอย่างมันหักบ่ โอ้เล็กอย่าง ปาดพี่น้องเลย มันอยู่ไกลร้านซื้อเนาะพี่น้องเนาะเลยบริษัทได้ซื้อเหล็กอย่างมาเอาแบบสมัยโบราณตัวนี้ปิ้งปลาด้วยการนะไม่หีบไม่ไผ่ เอาเดี๋ยวไปเอาเหล็กอย่างเนาะพี่น้อง นี่ครับ ยามไส้มาแล้วก็จะมาเป็นประมาณนี้โอ้ยปิ้งปิ้งหอมหอมว่ามันหอมอีหลีได้พี่น้องปิ้งปลาเลย แล้วก็
ตำแบบบาง
<laughs> ตำหมกตัวปิ้งปลามาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเบิ้งของเขาก่อนโอ้ยเอิญพี่น้องมากินข้าวมีข้าวบ่ร่นกิ๊บร่นกวางอืมสุดยอดหอม มาพี่น้อง ใกล้ฮอดยามข้าวไหม้ประมาณเด้อ นะครับ เดี๋ยวนี้ข้าวมันปลามันแล้ว นู่นน่ะ อุ้ย ข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นตำผลไม้เนาะมันก็ เอาเปียกเอาหยังมันเฮ็ดปุ๋ย นะครับ โอเคพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ชีวิตบ้านๆของผู้ใหญ่บ้านเขาครับพี่น้องสวัสดีครับ